สวัสดีค่ะต่ายจาก SABUYWEDDING ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Conrad Bangkok ค่ะ เรามาดูห้อง ballroom ที่ renovate ใหม่นะคะ บริเวณที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นส่วนของหน้าห้อง ballroom นะคะ ที่จริงๆแล้วแยกโซนจากส่วนอื่นๆเลย มีความ p r i v a t มาก เรียกว่าคู่บ่าวสาวจัดงานที่เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีแขกคนอื่นๆ รบกวนนะคะ สไตล์การตกแต่งเขาก็เน้นเป็นสไตล์ modern ด้านหน้านี่จะมีลายหินอ่อนนะคะ สลับกับลายที่เป็นโลหะสีทองค่ะ สื่อถึงธีมของคอนราดทั่วโลกเน้นเรื่องความ luxury ค่ะ ห้อง ballroom ที่ renovate ใหม่ค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกต่างแล้วก็ชอบมากสำหรับห้องใหม่นี้นะคะ ก็คือห้องที่ดูสว่างแล้วก็โล่งขึ้นมากค่ะ การตกแต่งภายในไทย contemporary นะก็แอบมีสีของไม้สักพื้นผนังก็จะเป็นลายของผ้าไหมค่ะ ที่ยังให้ความสว่างอยู่ค่ะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ ก็คือ ceiling ที่สูงถึง 9 เมตรเลยค่ะ แล้วก็ห้องที่ค่อนข้างโล่งนะคะ ไม่มีเสาเลย ที่นี่เขายังจัดเต็มเรื่องระบบเทคนิคด้วยค่ะ ก็คือว่ามีจอ LED นะคะที่กว้างถึง 39 เมตรค่ะ ถ้าเกิดว่ามีวิดีโอ Presentation นะคะรูป Pre-Wedding สามารถเอามาใส่ได้เลยเรียกว่าภาพใหญ่สวยงามสะใจแน่นอนค่ะ เรื่องระบบแสงนะคะ มีทั้ง LED นะคะ ไฟพาแล้วก็ Follow Light ทั้งหมดนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีตามธีมของคู่บ่าวสาวได้ค่ะ ที่พิเศษก็คือเขามี Table Lighting นะคะสำหรับส่องลงโต๊ะอาหารด้วยเรียกว่าตอนเปิดตัวเนี่ยผู้ใหญ่ก็ยังทานอาหารได้แบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ ที่นี่ยังมีห้องจัดเลี้ยงอีก 2 ห้องค่ะ เป็นห้องที่ขนาดเล็กกว่า แต่ว่าก็renovate ใหม่เหมือนกัน ชื่อห้องนิวยอร์กกับเบเวอร์ลี่ฮิลล์เป็น 2 ห้อง ballroom เล็กนะคะ ที่มีขนาดไซส์ใกล้ ๆ กันสำหรับงานพิธีเช้านะคะ เราใช้ห้องนิวยอร์กแล้วก็เบเวอร์ลี่ฮิลล์ได้ในการจัดงานหมั้นค่ะ ห้องหนึ่งใช้ทำพิธีนะคะ อีกห้องหนึ่งก็ใช้ทานอาหารค่ะ แขกก็สามารถเดินไปมาสบายๆได้นะคะ เรียกว่าให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนจัดที่บ้าน ส่วนของงาน cocktail reception นะคะ ห้องหนึ่งนะคะ มีเวทีแล้วก็โต๊ะสำหรับผู้ใหญ่นั่งค่ะ อีกหนึ่งห้องก็วางรายอาหาร แล้วก็ให้เพื่อนๆ สนุก after party กันได้นะคะสำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ ที่ชอบห้องสไตล์ modern ค่ะ อยากได้งานที่เอาใจผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าอยากมี after party สนุกๆสำหรับเพื่อนค่ะ ไม่อยากกังวลใจเลยตอนที่เตรียมงาน เพราะว่าอยากได้ทีมงานดีๆ ก็เชิญที่ Conrad Bangkok ได้เลยค่ะ